โรงเรียนบ้านผาเยอ ตั้งอยู่บ้านผาเยอหมู่ที่สอง ตำบลกองก๋อย อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา แม่ฮ่องสอนเขตสอง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก และมีห้องเรียนสาขาผาเยอน้อย มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คน และมีนักเรียนพักนอนทั้งหมดจำนวน สี่สิบสาม คน มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบหก คน โดยมีนางนงนุช วิชโลกา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านผาเยอ เป็นสถานศึกษาที่มุ่งเน้นการพัฒนาเยาวชนให้เป็นคนดี มีความรู้ และเติบโตอย่างมีคุณภาพ ทั้งด้านวิชาการ คุณธรรม และความปลอดภัยในชีวิต เราตระหนักถึงปัญหาสังคมที่อาจส่งผลต่ออนาคตของนักเรียน โดยเฉพาะปัญหายาเสพติดและอบายมุข ซึ่งเป็นภัยร้ายที่ต้องได้รับการป้องกันอย่างเป็นระบบ เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนของเราได้เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ซึ่งเป็นโครงการที่ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐ และภาคีเครือข่ายต่างๆ โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่ปลอดภัย และส่งเสริมพฤติกรรมที่พึงประสงค์ สถานศึกษาสีขาว โครงการที่มุ่งมั่นในการสร้างสังคมการเรียนรู้ที่ปลอดภัย ปราศจากยาเสพติดและอบายมุข เพื่อให้เยาวชนเติบโตเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ หนึ่งในกลไกสำคัญการขับเคลื่อนโครงการนี้คือ บันทึกข้อตกลงความร่วมมือ หรือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างสถานศึกษาและภาคีเครือข่าย ที่มุ่งเน้นการป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติด โรงเรียนบ้านผาเยอและภาคีเครือข่าย ได้ร่วมกันลงนามในบันทึกข้อตกลง เพื่อสร้างมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเป็นระบบ ภายใต้ความร่วมมือนี้ จะมีการจัดกิจกรรมเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้นักเรียน ทั้งการอบรม ให้ความรู้ การสร้างจิตสำนึกที่ดี และการพัฒนาทักษะชีวิต นอกจากการลงนามความร่วมมือแล้ว อีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญคือ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างสถานศึกษาเครือข่าย เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของระบบป้องกันในโรงเรียน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นกระบวนการสำคัญที่ช่วยให้ครูและนักเรียนได้รับประสบการณ์ตรงจากสถานศึกษาเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งปันแนวทางการป้องกันยาเสพติด การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และการสร้างระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และเพื่อให้ความรู้เหล่านี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนจึงได้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับนักเรียน ครู และชุมชน ภายในศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้มีแหล่งข้อมูลที่หลากหลาย ทั้งเอกสาร คู่มือ และกิจกรรมที่ช่วยให้นักเรียนเข้าใจถึงอันตรายของยาเสพติด รวมถึงแนวทางการใช้ชีวิตอย่างปลอดภัย โรงเรียนบ้านผาเยอมีการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า ด้านได้แก่ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านผาเยอเห็นถึงความสำคัญด้านการป้องกันความเสี่ยงจากอบายมุข โดยได้ดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมห้องเรียนสีขาว มีวัตถุประสงค์เพื่อให้โรงเรียนปลอดยาเสพติดทุกชนิด คณะกรรมการการดำเนินงานแต่ละห้องจะแบ่งออกเป็นฝ่ายต่างๆ สี่ฝ่ายงาน ดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายการเรียน มีหน้าที่ช่วยเหลือในด้านวิชาการเกี่ยวกับการเรียน การบ้าน หรือปัญหาการเรียนในห้องเรียน สอง ฝ่ายการงาน มีหน้าที่ดูแลความสะอาดเรียบร้อยในห้องเรียน รักษาของมีค่าและทรัพย์สมบัติของห้องเรียน วัสดุอุปกรณ์ที่ชำรุด สาม ฝ่ายกิจกรรม มีหน้าที่จัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์ทั้งในห้องเรียน และกิจกรรมในทุกระดับชั้น เช่น การเล่นดนตรี กีฬา ศิลปวัฒนธรรม สี่ ฝ่ายสารวัตรนักเรียน สอดส่องดูแลความเรียบร้อยทั้งในห้องเรียนและมุมอับ เช่น ห้องน้ำหรือที่บริเวณอาคาร แหล่งที่ไปมั่วสุมสูบบุหรี่ สอง มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านผาเยอได้ดำเนินการตามมาตรการด้านการค้นหา เพื่อทำการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล ตามระบบการดำเนินงานดูแลช่วยเหลือเพื่อคัดกรองนักเรียน และแยกกลุ่มนักเรียนเพื่อให้สะดวกในการดูแล ป้องกัน ช่วยเหลือ แก้ไข เข้าถึงนักเรียนทุกคน และดำเนินการผ่านโครงการกิจกรรมต่างๆ ในโรงเรียนมีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล เอส ดี คิว มีการคัดกรอง จำแนกกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดในระบบคาทัส สาม มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนบ้านผาเยอได้ดำเนินงานตามมาตรการด้านการรักษา โดยมีการกำหนดนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานสร้างเครือข่ายในการบำบัดและรักษา กำหนดขั้นตอนการบำบัดรักษา มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ และสถานศึกษาได้จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ขึ้น เพื่อให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยงสามารถที่จะเข้ารับการให้คำปรึกษาอย่างเต็มใจ เพื่อให้การประสานงานและการขับเคลื่อนการทำงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียนมีประสิทธิภาพ สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านผาเยอได้ดำเนินการติดตั้งตู้เสมารักษ์ในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท มีการบันทึกการรับเรื่องที่ได้รับการร้องเรียน และทางโรงเรียนได้มีการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์เพื่อให้ความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับยาเสพติดแก่นักเรียน และยังเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียนได้อีกด้วย ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านผาเยอได้ดำเนินงานอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ปลอดยาเสพติดอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน โดยดำเนินงานด้วยระบบบริหารจัดการดังนี้ หนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายยุทธศาสตร์และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สอง สถานศึกษา มีกิจกรรมหลักโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สาม สถานศึกษา มีคณะกรรมการดำเนินงานและมีห้องปฏิบัติการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการในการดำเนินงาน จัดทำโครงการกิจกรรม เพื่อเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดไม่ให้เข้าสู่โรงเรียน สี่ สถานศึกษา มีความร่วมมือและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บูรณาการบริหารแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ห้า สถานศึกษา มีการกำกับติดตามและประเมินผลและรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง